กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ The Moon Bar ท่านผู้ชมผมอาร์ตเอกรัฐนะครับ หลังจากที่มีดราม่าเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำคืน สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีที่แล้วนะครับ ที่มีสาวคนหนึ่งไปหาโทรศัพท์มือถือ แล้วก็โพสต์บอกมีเรื่องมีราวกับน้องพนักงานเด็กเสิร์ฟกับการ์ดนะครับ สุดท้าย ทางร้านเขาออกมาชี้แจงในมุมของเขาคือ The Moon Bar นี่แหละนะครับ แล้วก็มีการโพสต์รัวๆนะครับ ท่านผู้ชมดูโพสต์ตรงนี้นะ โพสต์ตั้งแต่ สอง มกราคม หกแปด นี่นะครับ มันค้างอยู่ตรงนี้ จริงๆก่อนหน้านี้ กับหลังโพสต์เนี้ย มันมีโพสต์เพียบเต็มไปหมดเลย รัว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 จำได้ไหม เป็นสิบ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 โพสต์แต่ก็มีการลบออกไปเพราะว่า หลังจากนั้นไม่กี่วันมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบโดยฝ่ายปกครองพื้นที่อำเภอปลัดอำเภอแล้วก็รวมตำรวจด้วยนะครับ ไปตรวจสอบหน่อยเรื่องบัตรใบอนุญาตก็มีครบ แล้วก็ไม่เจอโยงยาอะไรกันที่กล่าวหากัน ร้านเขาก็ยืนยันแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวร้านก็มีการเปิดเผยผ่านรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยด้วยนะครับว่าเอาละเขายืนยันในความบริสุทธิ์แล้วก็มีการถูกสั่งปิดเพียงแค่ห้าวัน แล้วก็กลับมาเปิดได้ตามปกติแล้วนะครับ ส่วนเรื่องการอ้างว่าถูกตกสงตกทรัพย์ก็ไปฟ้องร้องกันในศาลต่อไปนะทีนี้ปรากฏว่าล่าสุดนี่คือนี่คือล่าสุดเลยนะครับ เป็นเพจของร้าน The Moon Bar จริงๆเนี่ยร้านดีนะนี่นะ แล้วก็โพสต์ล่าสุดมาแล้วครับเมื่อประมาณสัก เที่ยงคืนกว่าๆตีหนึ่งนิดๆนะครับ หลังจากหายไปหลายวันเป็นการยกกล้ามมีหน้ายิ้มแล้วก็หมัดชนหมัดแบบนี้ นี่ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพจร้าน The Moon Bar อยู่ที่ตรงข้าม Central Westgate นะครับโอ้โหเดี๋ยวรอดูฮะว่าจะมีโพสต์อะไรต่อไปเดือดเดือดแซ่บๆอีกหรือไม่ เพราะต้องยอมรับความจริงว่า แอดมินทีมแอดมินถูกพูดถึงเยอะมากนี่นะครับกลับมาแล้ว The Moon Bar ครับ